นี่ครับ บรรยากาศสุดยอดแห่ง เมืองนครเมืองเชียงตุงแห่งว่านยังสอเราวันนี้นะครับ ก็จะมีงานบวชพระ แต่ว่าใครที่มีลูกชายประมาณอายุ9 ขวบถึง10 ขวบนะครับ จะมีงานทำบุญใหญ่ๆ แห่งว่านยังสอครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นว่านน้องแก้วยังสอนะครับ ก็จะมีพระนำก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็น พระโอรสหรือว่าเณรน้อยนะครับ เณรน้อยจะกำลังจะไปเป็นพระที่วัดนะครับ ตอนนี้ครับเริ่มนะครับข้างหน้านี้ครับผมดูบรรยากาศข้างหน้านี้แป๊บนึงนะครับ ก็หลายๆคนที่มาลมตัววันนี้ครับก็จะมีชาวบ้านตามแห่งวันแยนยังสอกัดเต่าวันกวาง ว่าน กอมด้วยนะครับรวมถึงนครเชียงตุงนะครับ แต่ชาวบ้านที่ว่านนอกเมืองเชียงตุงทั้งหมดนะครับสุดยอดนะครับบรรยากาศนี้ครับผม โอ้โห บึ้งมากครับดูครับสวยงามได้ครับ งานบวชผ้าแห่งเมืองเชียงตุงของเรานะครับผม ไอ้ม่วง ไอ้กล้อยอยู่นั่นนี่เนาะ เออ รับหน้าลาล่าวะเทีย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  ไปเก็บเนี่ย นี่ครับธรรมชาติมากๆครับแห่งเมืองเชียงตุงแล้วครับ ก็จะมีงานบวชพระ
มากับพี่เลย มาน้องอักมาดิ
เดี๋ยวไอ้สีมหามันแตกแค่ไหนมั้ย
ตายเราก็
ล็อกอะไรยังปัง
เอ้ยผมตายแล้ว ผมไม่ไร
ยำยอบละยอบละของม่วงมา
ไปออกตัวนี้ตำโคนะ
กับเต้มัน
กำไปสวยอ่ะ
เขาปล่อยต้องการเลย
โอ้เขาปล่อยเขา เรียบร้อยเลยอันจะเหลือเรียบร้อยหรอ ยังสั่นหัวนะ
ธรรมชาติล้วนๆนะครับ
ไปยอกกำยับชัดนะเนี่ย
อ่าต่างห้องเจ้าสงโก้เหรองั้นเนี่ย
เอาเจ้าโกใหญ่เดือข้ารู้ อยากน้ำหนักกันเจ้าก็ทาจำใหญ่เดือข้า
ไว้ข้าเอาดูเขาผมกันตี
ไอ้มันหัวนั่นเลยว่ามาจากมาอันตาเลยว่ะ
ไป
มันตกอันเดียว
ไม่เอาเนี่ย
ก็สุดยอดนะครับบรรยากาศนี้ครับดูนะครับ หายท่ามือไทยนะมั้ง
แอคชั่นอันนี้มันฉันเอาแน่เฮ็ดที่เลย
หนึ่งสองสาม สมกิ๊กท่านะสู้การไม่ก่อนมั้ง
หนึ่งสองตอน
มาใจมันใช่นะเฮ้ยเจ๊เนี่ย เฮ้ยเจ๊เหมือนกันกูเซ็กเซ็กเซ็กเอาเฮ้ยท่าสามมั้งเดี๋ยวเอาตามมือใส่เนี่ยนะผักกูก็ ท่าสู้กามท่าสู้กาม โอเคสุดยอดสุดยอด การถ่ายมั่วหมดละ เฮ้ยเสือเปิดเอาการเนี่ยเอาการน้ำปุ่นนี่นะ มันลืมช่วง เอามือน้ำปุ่นกล้องอะอะไรเลย
ไอ้ เอาห้าว่าดูท่าปีน พี่หัน
โอเคโอเค
ไปเขาไม่ได้บ้างเดี๋ยวพอช่างแล้วแน่
โอ้มาหาหายเว้ยเนี่ยป้าเปีย จะป้าเปียนะ อ๋อจ้างก่อนเนี่ยจ้างเนี่ยลืมชื่อผมถามชื่อถาม
เฮ้ยถึงมีปียิง
ถาม
มีปียิงในกำได้หมาเนี่ยหายเด้อ
มีเขาไว้มีพูดเด้อนี่เหรอ
อัลโหล
เดี๋ยวตีแน่
ก็เลยไม่ปียิงว่ะอันนี้จ้องเมื่อเนี่ย
โอ้ขกวนไหมเนี่ย
อ๋อใหญ่นะเลยมั้ง
ขาเนาะขาใหญ่แน่
ว่าขี่ข้อลูกสุมานี่เป็นคนใจนางน่ะ
อัด เราเต้นเนี่ย หลักกันนะ
ความเอาตีเนี่ย เบี้ยวจัดตีเราพอเขาตีตียังเขาตีบอกเขาบอกใจ
<laughs>
เอาเตียนลงมาก็ลองใจ
มีปากเลยคือท้องมันมีปากเลยเนี่ย
ตีเราขาก็เรากันยาวเลยเหรอไม่
ตั้งนานอะไรหน่อไม่อะไรนั่น
ถ้าเขียนมันจะหน่อย
อืม
เขาขายมันเยอะง่ายเนี่ย โดนใจอย่างนั้น
หนักอ่ะลุงแสง หนักอ่ะ <laughs>
เอาโบรับที่หากัน
เออหนักไอ้
มันดูเอาอันยาว
บอกกล้าวันหาก็ยังผมนี่ว่ะ
อย่าลืมยุ่มเลยยุ่มนี่กันนะ
กล้าบอกกับบ่เบี่ยงคนนั้นเนี่ย สักก็มายังอ่ะถึง อ๋อคนบาง
มีเวลายังไงเห็นหน้าเนี่ย ไปกวนกวน
แคบแคบแคบเอาดิ <laughs> อ่าอย่าลืมยุ่มอย่าลืมยุ่ม <laughs> ยาขมุนอะไรกัน บ้านเปียมยุ่มนี่นี่มากอ่ะ <laughs> ของมองน้ำมาเด้อ อ๋อนี่ไอ้อาวของผมละโอ้หล่อหนาวอ่ะเอาได้เอาได้
อาโล
ลอยลอยเฮ็ดช่วยหน่อยไปไปหน่อยเออ ลอยลอยลอยค่ะลอยลอย
เนาะกันได้เรื่องนะ เหตุการณ์ทั้งวันนะ
แค่ในขี่คออ่ะได้ได้ เอาได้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  โอ้ยลาเลยหมดป้าไอ้ แก่แก่
จ้าหมอป้าได้
ก็ไปไถน้อยหน้านี่นะ ไอ้ลุงนุ่นเป็นไง ไอ้ยา
เขาเล่นไว้เลยเนี่ย
เขาเล่นไว้เลย
สุลืมอยู่ไหมสุมงานอะมา อัน international เนี่ยก็ถ่ายกันได้เลยนะ ตั้งโลกคุณโลกคุณโลกเลยหันตั้งหรือตั้งต้านเนี่ย โอ้รอน้องแก้วยังไม่เจอเลยนี่นะ ฮะ อ๋อสุดไทยขึ้นแห่งเมืองเชียงตุงสวยงามครับวันนี้ครับ โอ้ ไอ้ดีออกกาศต้องคุณยังเนี่ย
ถ่ายป้าตังมาถ่ายนั่นน่ะ
อ๋อน้องแก้วมาแล้วนี่กันนะ ครับขอสักรูปหนึ่งก่อนพรีเซนเตอร์แห่งวันยังสอเป็นได้เห็นน้ำ หนึ่งสองสาม ไอ้พวกไอ้เก้าเป็นนี่แหละ พอแล้วครับ การนำอาหารมาให้ทันนะครับถ้าถวายเสร็จปุ๊บนะครับจะได้เห็นสาวหลีโค่นอาหาร อ๋อสุดงามเลยงามเลย แต่เราไวเดียวได้เปลี่ยนเวลากันก็ได้เลยกันเลย เมื่อวันนี้ไก่เจอเกิดวันนี้ไก่ซอดเป็นสมัยเนี่ย
เจอเกินนี่
โอ้สาวกับเต่าก็นี่ โอ้โหนี่ครับดูนะครับเมโค
โอ้ฮัลโหล
เมโคที่ไหนเนี่ยนี่กันนะ
ค่ะในโควัดอีเนอ
ฮัลโหลไก่เดียเนาะ
น้องชาย เมื่อชื่อนั่นพวกซบพวกปากไอ้รู้สิมาต้องไหล ผมกุ๊กใจเลยโอ้ไอ้ใจรู้แน่มาเนี่ย
อ่าที่ไหน
เขาญาติเจอันนุ่งสังยีของโลกมาบอกจองมานั่น
อ๋อ อ๋อ
หัวใจยุ่มเสือเนี่ยห้องรัดตั้งหลังไงน่ะ
อ๋อ
<laughs>
ว่าอยู่จำได้กันเหรอฝ่ายในบ้านนี่แก นะครับบางคนก็ต้องเตรียมอาหารให้พร้อมนะครับก็พอดีเอา ของถวายที่วัดมาถึงปุ๊บ อ๋อนี่คือเมฆโคนะครับ ยาวสั่งร้องให้มันว่าขี่คอไว้ยังน่ะ ยัง <laughs> ไง ได้ก็เคยถ่ายมีคู่ก็แบบมีคู่มากเลย เดี๋ยวเราเจอน้องแก้วอีกทีนึงนะ อย่าลืมยุ่งกับงามมานี่ ก็นี่คือเจ้าภาพนะครับหรือว่า ก็ครอบครัวทั้งหมดมารวมตัว ก็ลุยต่อครับไปดูว่าวิธีทำอาหารแห่งชาวเมืองเชียงตุงจะเป็นไงนะครับ ก็เห็นชาวบ้านทั้งหมดมารวมตัวช่วยกันนะครับบางคนก็ตั้งน้ำร้อน บางคนก็ทำหุงข้าวหรือว่าล้างจานทั้งหมดนะครับ ดูนะครับ ผมติดตามนะครับ ก็นี่คือน้ำซุปแกงต้มขมแห่งเมืองเชียงตุงครับ ดูนะครับ ใจอะ ว้าวเนี่ยต้มขมอะเสียบอะหวานนะก็ เราหวานเต้ๆครับ
จิ้มได้ได้จิ้มได้ได้ว่ะ เอาแถวมีสายมั้งของวันนี้
อ่า อัลโล
พักยกเลยยก
ดอนดอนดอน แกงผักทองหมกผักหนุ่ม
เซ็ง
โยตอนนี้ตอนนี้หลังหลังโตน้ำพักกันแน่
จับเขาหมด เดี๋ยวมาเอาควักไอ้ ตาไปกันนะฉันมาหา มาเที่ยงหน่อย
ดูเหมือนคล้ายๆว่า เขามาช่วยตัวทั้งหมดนะช่วยกัน โอ้ นี่สาวจะแล้วเนี่ย สาวจะแล้ว <laughs> นี่ครับ ผมกำลังจะขึ้นไปดูทางในวิหารแห่งวัดยางสออีกทีนะครับ อ๋อ ก็มาอ่ะ นี่ครับ ทางหน้าวัดวิหารแห่งวัดยางสอนะครับ ก็นี่ครับ วันนี้ก็สุดยอดนะครับ ผมขออนุญาตเข้าไปทางในดูทางในว่ามีอะไรแตกต่างนะครับผม ขออนุญาตเข้าไปดูทางในวิหารก่อนนะครับ ยังชอบทางในนั้น ถ่าย โอ้ นี่ครับ ข้างในความสุดยอด
ที่เฮาได้เฮียนไว้
หมกตกหมด โอ้ย กำงามนะ สุคนหมูออกหมดแล้วแหละ เฮ้ย ถ่ายนู่นนะ ถ่ายนู่นนะ นน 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 นนทางนี้ นนจ๋าเนี่ย นน มาตั้งในนี้นะฮะ เอาใหม่ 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 งามนี่แต่เด้อ
เอาสวยๆพุ่มสวยไร
เอาเผยๆเอาแจ็คโก้บินนั่งหลังมาบุตันบุตัน บุตันเจนเนาะ บินมาบินมา หนึ่งไม่เร่งลง อ๋อ อาถามบุตันเป็นยังไงเอา one two three เราจะใส่โปรไฟล์ในโอเคนี่ครับลาลาแห่งว่านยังสองของเรานะครับผม มาได้เข้ากันได้เข้ากันได้ มันหันหัวประสาทดีมากนะอินเนอร์ จะได้คุยนี่ก็หนึ่งสองสาม สุดยอดนะครับ เอาโทรศัพท์มาไปถ่ายได้ก็ โอ้โหลาอังลาแห่งเมืองเชียงตุงนะครับงามเต้ๆ เอาไปคนไป นวลกันแล้วมาเนี่ยผ่านถึงแล้วเนี่ย เหตุการณ์ทางไหน เพียงหุ่นโอ้หมอกำขี่นะเหรอ
จังคนไทย
อ๋อไกลปะไกล ไกลปะ
ไกลคนมึงลากกันหน่อยนึง
โอ้โห อ้าวเราอมตะเมนเนี่ย ไอ้ นี่ครับผมเนี่ยไปคิมเรียบเลยครับผม โอเคเพิ่งมาครับดูนะครับ ขั้นเวลาไปทันข้าวแล้วนะครับผมนะครับ ถามอะไรพวกเนี่ย
ในบ่รู้ อ๋อนี่กันในบ่รู้
นี่ถ่ายเช้าก่อน อ๋อเนี่ยอะไรไปอากาศดี
เอาแคบๆอ่ะ แก้ว